สวัสดีค่ะ มาดามครูไมเดียนะคะ จากช่อง Wealthy Kids มิตรจิตมิตรใจ from Germany นะคะ <laughs> วันนี้นะคะมาเต็มนะคะ ก็มีนะคะผลลัพธ์นะคะ จะมาเล่าให้ฟังกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้หมาดๆเกิดขึ้นหมาดๆอีกแล้วนะคะ ผลลัพธ์นี่คือตลอดนะคะ คือเกิดขึ้นตลอดนะคะได้ทุกอย่างนะคะที่ปรารถนานะคะวันนี้ผลลัพธ์นะคะมาให้เพื่อนๆนะได้ในเพจเรานะคะ ในช่องเรานะได้ได้มาขยายนะมารับรู้กันแล้วก็ระลึกไว้นะคะ นึกไว้เนาะเสมอว่าตัวเองนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนนะ ตัวเองนะ เพื่อนๆทุกๆคนทำได้ ทุกๆคนมีทุกๆคนเป็นนะคะ เป็นเป็นผู้สร้างนะคะ กำหนดชีวิตตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ทุกๆคนนะ เป็น เป็นมี มีจิตนะคะ ที่ทรงพลังที่สุดนะคะ สร้างชีวิตตัวเองนะคะ สร้างโลกของตัวเองนะคะ แค่ทุกๆคนนะคะ เชื่อในตัวเองนะคะ เชื่อในในจิตนะคะ ตัวเองไม่นะคะ ในจิตของตัวเองนะคะ เชื่อมั่น เชื่อแล้วก็วางใจนะคะ ว่าว่าทุกๆอย่างนะคะ เป็นไปตามที่เพื่อนเพื่อนนะคะ สั่งนะคะ สั่งการโปรแกรมนะคะ เป็นวิทยาศาสตร์เนาะ อย่างที่เราได้คุยกันตลอดนะคะตรงนี้นะคะผลลัพธ์นะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากเลย เกิดขึ้นหมาดๆนะคะ เดี๋ยวเล่าเกริ่นก่อนเนาะ คือทุกครั้งนะคะ ได้ทุกครั้งทุกอย่างนะคะ ที่ตั้งจิตนะคะ ที่ปรารถนานะคะ ไว้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คืออย่างครั้งที่แล้วนะคะตอนที่ฉีดวัคซีนครั้งแรกแล้วที่เยอรมันนะคะ ก็ฉีดฟรีอะเนาะ ก็รัฐบาลเขาก็จัดให้แต่ก็คือเลือกไม่ได้นะ <laughs> ก็คือแล้วแต่เขามีอะไรช่วงไหน มีตัวไหนก็ต้องฉีดตัวนั้นกันนะเนาะ อ่า ก็คือเลือกไม่ได้ฉีดฟรีนะ แต่ว่า อ่า มาดามครูไมเดียเนี่ย ในครั้งแรกอะเนาะ ก็ตั้งจิต ตั้งจิตไว้ว่าฉันนะ ฉันฉีด อ่า ฉันได้ฉีด อ่า จอห์นสันนะ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะ ตอนนั้น ตอนนั้น จอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ที่เยอรมันนะนะ ก็คนอื่นเขาก็ก่อนหน้านี้ทั้งครอบครัวเขาก็ไปฉีดกัน เขาก็ได้แอสตรากันนะเนาะ แล้วก็ อ่า ได้ อ่า ไบออนเทคกัน ที่นี่เขาจะมี ไบออนเทค อีกตัวหนึ่งนะ เขาก็จะได้ ไบออนเทค กันหมดนะฮะ ถ้าเป็น อ่า อายุเกินเท่าไหร่นะ หกสิบ ขึ้นไปก็ได้ แอสตราเซเนกากัน ส่วนใครที่เด็กกว่านั้นก็ได้ ไบออนเทค กันทุกคนนะคะ ตอนนั้น อ่า มาดามครูไมเดียก็ อ่า ตั้งจิตคิดไว้นะ อ่า ก่อนไปหาหมอนะว่าฉันได้ อ่า ฉีด Johnson and Johnson แล้วก็ฉีดแล้วก็ทุกอย่างดีเลิศนะ ทุกอย่างปลอดภัยราบรื่นอ่ะฮะ เราก็ตั้งจิตของเราคิดไว้ขอบคุณทุกสิ่งอย่างนะ ขอบคุณ อ่า หมอขอบคุณ อ่า อ่า คลินิกนะ ขอบคุณ อ่า วัคซีนนะ อ่า ตอนแรก โอ้โห <laughs> มี มียิบย่อยเล่าให้ฟัง ตอนแรกกลัวมาก คือตอนแรกไม่กลัวหรอก อ่ะ เขาก็ไปฉีดครอบครัวก็ฉีดกันหมดแหละ เราก็ไม่ได้มีความกลัวอะไรกันนะที่นี่เนาะ ดันไปดูเมืองไทยไง <laughs> ไปดูข่าวไง ไปดูข่าวที่เมืองไทย เมืองไทยอ่ะ โอ้โห ไปดู อ่า ข่าวอย่างเงี้ย แล้วก็อ่าน อ่า แบบอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห คราวนี้เครียดเลย แล้วดันไปดูเอาก่อนวันก่อนฉีดอ่ะ <laughs> วันก่อนฉีดแบบเมืองไทย โอ้โห ข่าวร้ายแรงมาก แบบน่ากลัวมาก แบบว่ามีแบบ โอ้โห คนที่แบบว่าฉีดแล้วแย่ ฉีดแล้วเสียชีวิตนู่นนี่นั่น แบบ โอ้โห คือแย่มาก น่ากลัวมากอะ ดันไปดูก่อนฉีดอยู่วันหรือสองวัน โห นอนไม่หลับเลยคราวนี้ แล้วเขาบอกว่า <laughs> แล้วเขายิ่งบอกว่าให้ก่อนไปฉีดให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอเนอะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆใช่ปะ ดันไปดูข่าวไง ไปดู <laughs> ดันไปดูก่อนวันฉีดพอดีอ่ะ เออ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้กลัวได้คิดอะไร ที่นี่เขาก็เฉยๆ เขาก็ไปฉีดกันหมดอะไรเงี้ย ดันไปดูไง เออ พอไปดูข่าวปุ๊บ โอ้โห กลัวเลย คราวนี้นอนไม่หลับกลัว จะฉีดพรุ่งนี้แล้วอย่างเงี้ย นอนไม่หลับทั้งคืนกลายเป็นว่าอดหลับอดนอนอ่ะ แล้วต้องไปฉีดอะ คิดดู <laughs> สุดยอดเลยอ่ะ เออ แต่ก็ทุกอย่างดีแล้วก็ฉีดแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็ไม่ได้มีผล อ่า ใดๆทั้ง เอ่อ ผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นก็ดีเลิศอย่างที่คิดตั้งจิตเอาไว้อะเนาะ อือฮึ แล้วก็ อ่า มา ก็เขาก็ก่อนหน้านี้ตอนมี Johnson and Johnson นะ เขาก็ฉีดครั้งเดียว เออ เราก็โล่งไปแล้ว ฉีดแค่ครั้งเดียวจบละ เออ ถ้าเป็นตัวอื่นก็ต้องไปฉีดสองครั้งนะ เบิ้ล นัดครั้งที่สองงี้เนาะ แต่เรา โอ้ โล่งจบไปแล้ว แต่คราวนี้พอตอนเดือนนี้สิ มัน เอ่อ ตั้งแต่เดือนที่แล้วมาเนี่ย ยอดที่เยอรมันน่ะ อ่ะ เดือนนี้เดือนพฤศจิกาเนาะ สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โห ยอดสูงกระฉูดปี๊ด ตั้งแต่สูงสุด ตั้งแต่ที่เคยมีมาสูงกว่าตอนที่มีครั้งแรกที่เริ่มมีมาอีกอะ ที่เริ่มมี อ่า อันนี้เข้ามานะ อ่า ตั้งครั้งในครั้งแรกเลยอะ จากคนที่เยอรมันอะ ตอนนี้สูงกว่านั้นอีกอะ ทั้งที่คนส่วนใหญ่อะ ฉีดวัคซีนกันแล้ว เออ เขาก็เลยมี อ่า ออกมาให้คนที่ฉีด Johnson and Johnson ไปฉีดรอบสอง เบิ้ลอีกรอบหนึ่งอะฮะ คราวนี้ก็เลือกไม่ได้อีกเนาะ รัฐบาลฉีดก็เขามีอะไรตัวไหนตอนไหนมีก็ฉีดตัวนั้นเนาะ ก็ตั้งจิตไว้ เออ ก็ไม่รู้ล่วงหน้าไปวันนี้มาหมาดๆ โอ้ สดๆร้อนๆ เพิ่งฉีดมาเลยเนี่ย แขนยังติดพลาสเตอร์อยู่เลยเนี่ย ก็ทุกอย่างดีเลิศแต่นะก็ผ่านไปพ้นด้วยดีทุกอย่างก็ ก็ไม่รู้จะได้ตัวไหนเนาะ แล้วก่อนหน้านี้เขาก็มีข่าวกันว่าคนที่ฉีด BioNTech อย่างเงี้ยเขาก็จะมี อ่า ผลข้างเคียงเป็น อ่ โรคอะไรนะจะเกิดโรคอะไร ได้โรคนึงลืมละเกี่ยวกับ เหมือนมีโอกาสอะไรเงี้ยทำให้เกิดโรคนั้นได้อะไรเงี้ยจำไม่ได้แล้วโรคอะไร แล้วเออเราก็ ตั้งจิตนะเมื่อคืนก่อนไปฉีดเงี้ยว่าฉันได้ฉีดโมเดอร์นาเออโมเดอร์นามันก็เป็นตัว ตัวอ่าอีกตัวหนึ่งที่เข้ามา อ่าตอนหลังจาก จอห์นสันแอนด์จอห์นสันหรือว่า อ่าช่วงเดียวกับ Johnson and Johnson แหละเออเขาก็ว่าดีกันนะเออเราก็คิดว่าเออฉันได้ฉีด โมเดอร์นาอ่าฮะแล้วก็ทุกอย่างฉีดก็ราบรื่นผ่านไปได้ดีเนาะแล้วก็ อ่า พอวันนี้ไปถึงก็อุ้ยขอบคุณมากขอบคุณทุกสิ่งอย่างขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งอย่างขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณทุกสิ่งอย่างมากเลยเนาะ ขอบคุณพยาบาลหมออะไรทุกสิ่งอย่างขอบคุณวัคซีน ขอบคุณทุกสิ่งอย่างโอ้ย ได้โมเดอร์นาจริงๆอ่ะโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะพอไปถึงเขาบอกว่าวันนี้ได้ฉีดโมเดอร์นานะคะโอ้โหแบบ โอ้โหแบบขนลุกแบบว่า นึกในใจโอ้ยขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมากเลยคือตั้งจิตแล้วก็คิดเอาไว้แล้วก็ได้แบบนั้นจริงๆเออแล้วก็ได้ฉีดโมเดอร์นาก็ฉีดกันกับสามีอะนะฉีด ด้วยกันก็ผ่านไปด้วยดีทุกอย่างก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรก็เลยได้ทั้งสองตัวตัวที่คิดที่ปรารถนานะสมหวังทั้งสองตัวเลยแล้วก็ อ่า อ่าเล่าให้ฟังอีกไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะอันนี้ เรื่องนี้สองเรื่องขนลุกไปแล้วเนาะ แล้วยังมีทุกครั้งนะที่ จะไปไหนจอดรถนะแล้วทั้งแล้วก็วันนี้ด้วยอ่ะฮะปกติเนี่ยอย่างสามีเนี่ยเขาไม่รู้อ่า ไม่รู้สิ่งนี้ไม่รู้ไม่ไม่รู้ ไม่รู้ที่เรารู้กันนะในเพจนี้ก็คืออ่าเรื่องของกฎธรรมชาตินะเขาไม่รู้กันไง เขาขับไปทีไรสามีไม่เคยได้ที่จอดรถเขาก็จะบ่นตลอดโอ้ไปหาหมอเนี่ยที่จอดรถหายากมากเลยไม่เคยได้จอดที่จอดรถตรงตรงหน้าคลินิกเลยเขาไปจอดไหนไม่รู้ไกลแล้วก็เดินไกลมากอะฮะที่เนี่ยจะเป็นอย่างนั้นส่วนมากไง จอดรถกันไกลแล้วก็เดินอย่างเงี้ยอือฮึเดินกัน ไกลมากส่วน ส่วนมาดามครูไมเดียนะโอ้โหทุกครั้งเลยอะ คือคิดเพื่อนๆนะคิดไว้เลยนะเพื่อนๆโชคดีนะเพื่อนๆได้ทุกอย่างที่เพื่อนๆปรารถนาเพื่อนๆคิดอะไรเพื่อนๆได้หมดทุกสิ่งอย่างตั้งจิตอะไรได้หมดนะ คิดเอาไว้อย่างนี้เลยเป็นคนโชคดีเป็นคนโชคดีนะคิดเสมอตลอดเวลานะ แล้วก็ เนี่ยตั้งจิต มีทุกคนมีจิตมีจิตอันทรงพลังนะ ใช้อ่าฮะใช้ให้เกิดประโยชน์ใช้ให้เนี่ยแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเอามาเอามาลองทดลองนะมาทดลอง ทำแล้วก็มาอ่ามาใช้กับชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยก็ได้ทุกครั้งสำเร็จทุกครั้งแล้วในเรื่องพวกนี้สำเร็จทุกเรื่องสำเร็จหมดได้ทุกสิ่งอย่างที่คิดที่ปรารถนาที่ อ่าเป็นสิ่งดีเรื่องดีที่อ่า สร้างสรรค์บรรเจิดดีงามกับชีวิตแต่นะดีขึ้น เป็นเรื่องดีอ่ะทุกสิ่งความมั่งคั่งร่ำรวยอะไรคือได้ทุกสิ่งอย่างเนาะสมปรารถนากันนะ ก็อ่า อ่าเออยังเล่าถึงเรื่องจอดรถนะอ่าก็จะคิดทุกครั้งนะ อย่างตอนที่จะมีแมทเทโอนะเขาจะต้องไปเรียนภาษาเงี้ย เหมือนกับ กับต้องไปเรียนภาษาทุกวันอังคาร ก็ที่จอดรถก็คือจะไม่เคยมีตรงนั้นอะปกติจะไม่เคยมีจะว่าจะเต็มจะเต็มสำหรับคนอื่นนะนะ เต็มตลอดนะแล้วแล้วเมื่อก่อนก็ไม่ได้ คิดจะจอดตรงหน้า คลินิกหน้าคลินิกไม่มีที่จอดรถมีแค่ที่เดียวแล้วก็มีที่จอดรถของคลินิกติดกันข้างๆอะเนาะแต่ก็คือจอดได้ชั่วคราวอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็ไม่ได้คิดจะจอดก็ไปจอดอีกตรงซูเปอร์มาร์ทก็เดินไกลอะเดินมาไกลกว่าจะถึงที่คลินิกนี้เนาะแต่ว่าตอนหลังโอ๊ย ไปสายขึ้นไปไปไปช้าลงแล้วก็หน้าหนาวแล้วไงหน้าร้อนโอเคเดินก็ happy ดีแต่พอหน้าหนาวไม่อยากเดินบางทีฝนตกด้วยหนาวด้วยหนาวจัดอะไรเงี้ย ก็ตั้งจิตเลย ทุกครั้งตั้งแต่ที่ตั้งจิตมาเข้าหน้าหนาวใช่ป่ะว่าฉันก่อนไปนะมีที่จอดรถรอ มีที่จอดรถ วี ไอ พี รอ ตรงนั้นนะทุกครั้งตั้งจิตนะนึกภาพนะ แล้วก็พอไปถึงก็ได้ตรงนั้นทุกครั้งมีทุกครั้งที่จอดรถรอตรงนั้นรอว่างอยู่ทุกครั้งได้ทุกครั้งได้ตลอดนะตรงนี้คือแบบขนลุกมากขอบคุณมากขอบคุณที่จอดรถขอบคุณ จิต ขอบคุณทุกสิ่งอย่างนะมาก คือได้ทุกครั้งก็มีที่จอดรถอย่างไปคลินิกที่ไปหาหมอเนี่ยก็ที่ว่าสามีเขาไม่เคยได้ที่จอดรถเขาบ่นทุกครั้งเลยอะ แล้วเขาก็อย่างครั้งนี้วันนี้เหมือนกัน <laughs> เขาก็ขับเลยไปเลยเพราะเขาคิดว่าไม่ได้ที่จอดรถแน่นอนตรงที่มันหน้าคลินิกมันจะมีจำกัดไง เขาก็เลยไปจอดไกลเลยแล้วก็บอกทำไมเลยไปจอดตรงนู้นแล้วเวลาก็คือวันนี้ไปกันก็กระชั้นแล้วไง ก็เลยบอกว่ามีที่จอดรถแน่นอนก็เขาก็ก็เลยให้เขาเลี้ยวกลับออกมาจากที่จอดรถใหญ่ไกลนะเลี้ยวกลับออกมาแล้วก็ไปจอดที่จอดรถของหน้าคลินิกก็มีที่จอดรถ วี ไอ พี รออยู่ตรงนั้นพอดีเลยว่างที่หนึ่งพอดีเลยเสียบปุ๊บจอดง่ายขึ้นไปทันเวลาได้แป๊บรอนั่งแป๊บเดียวก็ได้ฉีดเลยแบบสุดยอดมาก คือตรงนี้ มา confirm นะมาเล่าให้ฟังกันนะว่าผลลัพธ์อ่ะฮะทุกสิ่งอย่างได้แน่นอนเพื่อนๆได้ เพื่อนๆมีเพื่อนๆเป็นนะทุกคนมีทุกคนเป็นนะ จิตนะอันทรงพลังนะแล้วก็เชื่อแค่เชื่อนะในในตัวเองในจิตตัวเองใน ในธรรมชาตินะในในในโลกนี้ในกฎธรรมชาติเนี่ย เพื่อนๆได้ทุกสิ่งอย่างที่เพื่อนๆปรารถนาแน่นอนนะ ตรงนี้ขนาดเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยลองทำกันไปลองทำกันนะไปลอง อ่าใช้กันชีวิตประจำวันนะที่จอดรถโน่นนี่นั่นอ่าบนท้องถนนอย่างเงี้ยอ่ะฮะ ต่างๆนานานะเราอย่างมาดามครูไมเดียเนี่ยก็ใช้ทุกเรื่องนะก็ได้ทุกเรื่องฮะได้ทุกสิ่งอย่าง มาตลอดนะที่ปรารถนาได้มาตลอดนะฮะ ก็เป็นผลลัพธ์ คนหนึ่งนะที่อยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นได้ ทุกสิ่งอย่างที่มาสอนมาบอกกันนะเป็นผลลัพธ์เป็นคือได้ใช้นะกับตัวเองมานะมาแนะนำมาบอกมาแบ่งปันกันให้คนไทยเนี่ยยิ่งคนไทยเนี่ยยิ่งต้อง รู้กันให้มากที่สุดนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่รู้กันไงเขาก็เลย ไม่ได้ใช้หรือคือเอ่อไม่ได้ใช่ไม่ได้ใช้คือเขาใช้ทุกคนใช้เพราะเป็นกฎธรรมชาติแต่ว่า รู้หรือไม่เท่านั้นเองนะพอรู้เนี่ยก็ใช้ ไปตามกฎเดินเดินทางไปตามกฎ ก็ ก็คือใช้กฎแบบถูกต้องก็คือดีชีวิตก็ดี ชีวิตดีกันดีเลิศกันทั้งทั้งหลายแต่คนที่ไม่รู้เนี่ยไปขัดขัดขืนต่อต้านคัดค้านกฎอย่างเงี้ยชีวิตก็กลายเป็น ทุกข์มีความทุกข์มีปัญหา ไม่มีความสุขเงี้ยแล้วก็หรือว่ามีความยากลำบากยากจนอะไรอย่างเงี้ยยากจนข้นแค้นกันนะเนาะ ก็ แค่เรารู้เราเปิดใจนะเราเราลองทำนะทดสอบทดลองดูยังไงก็ ถ้าทำ ถูกต้องทำจริงทำ ตรงเนี้ยคือจิตรู้นะจิตใจตัวเองรู้อยู่คนเดียวนะคนอื่นเขาไม่มารู้ด้วยหรอกตื้นลึกหนาบางเอ่อตื้นลึกหนาบางของแต่ละคนเนาะตรงนี้คือใครทำใคร ใครทำใครได้นะเป็นจิตใครจิตมันนะไม่ไม่ ไม่สามารถไปโปรแกรมจิตให้บังคับเอ่อ ไปทำแทนให้ได้นะถึงแม้ว่าอยากอย่างเงี้ยจะช่วยอยากจะทำแต่คือไปทำแทนกันไม่ได้ตรงนี้ก็คือแต่ละคนก็ต้องรู้เองแล้วก็ตื่นรู้เองแล้วก็ทำไปเองเนาะแล้วก็ได้ผลลัพธ์นั่นเองนะทุกคนก็มีจิตของตัวเองมี ความทรงพลังของตัวเองนะทุกคนเท่าเทียมกันนะมีเหมือนกันหมด ธรรมชาติให้มานะตั้งแต่เกิดทุกคนมีเท่ากันหมดตรงนี้นะแค่ รู้ตื่นรู้แล้วก็ ใช้กันให้ถูกทางนะถูกวิธีเนี่ยคราวนี้ชีวิตก็ดีๆกันแล้วนะจ๊ะวันนี้เนาะแค่นี้ก่อนนะมีผลลัพธ์มาให้ฟังโอ้ยเล่ามันจังเลยอ่ะสนุกคิดถึงทุกๆคนด้วยเนาะอยากจะคุยอยากจะเล่าตลอดเล่าทีไรก็ยาวตลอดทุกทีเนาะรักนะรักนะเจอกันครั้งหน้านะจ๊ะสวัสดีมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยเฮงปังโชคดีทุกคนจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะมาดามครู